ถ้าจะไปกาดหน้ามอนี่จะไหนกันค่ะ
ยาวร้อย
ร้อยร้อย
เออร้อยแพง
นี่ลองถามก่อนก็ได้ค่ะ
โอ้ย
120ไป ไปทำรับขาย
120แล้วครับ
เออ เราเก็บราคานี้แล้วมันไปเก็บอีกราคา แล้วใครจะไปมากับเราอ่ะ เฮ้ยรถแก๊ปไปแค่50 บาทเองลุงเนี่ย ไปได้ก็ไปเถอะลุงก็ไม่ไปละ
แล้วคนเหนือคุณว่าคนเหนือก็ต้องถูกกว่า
สวัสดีครับผมดำดอทดมครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ เชียงใหม่ครับ อยู่ที่ประตูเมืองเชียงใหม่เลย นี่นะประตูเมือง ตอนนี้อยู่กับ น้องสาวครับ สาวเชียงใหม่แท้ๆเลย
สวัสดีเจ้า
เมื่อ5 ปีที่แล้วเนี่ย พี่เคยมาทำคลิปเกี่ยวกับรถแดงที่นี่ ซึ่งตอนนั้นก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับรถแดงเนี่ย คิดราคาให้กับคนต่างถิ่นแพงอะไรเงี้ย หลายๆคนก็มาแชร์ประสบการณ์ว่าคนต่างถิ่นน่ะได้ราคาหนึ่งส่วนคนที่อู้กำเมืองอะไรเงี้ยได้อีกราคาหนึ่งประมาณนั้นไหมน้องอัง
หนูว่าจริงนะ
ก็ไม่รู้นะว่าปี 2024 นี้เนี่ยเป็นยังไงผมก็เลยกลับมาทำโปรเจกต์ ดมทีมเวิร์กรีวายครับ เราจะนั่งรถแดงไปที่ไหนดี
จากประตูเจียงใหม่ก็ จะไปที่ประตูจ้างเผือกก่อน
ระยะทางรถเนี่ยประมาณ 3.5 กิโล เดี๋ยวมาดูกันว่า ราคารถแดงระหว่างคนต่างถิ่น กับคนเชียงใหม่แท้ๆเลย อู้กำเมืองด้วย
แม่น
จะต่างกันไหมเราจะได้ราคาเท่าไหร่นะ
แม่น
เดี๋ยวเริ่มจากน้องอังก่อน
ได้ค่ะ คุณจับ ไอ้ถ้าขึ้นรถแดงที่ประตูเชียงใหม่ไปที่ประตูจ้างเผือกนี่ก็ได้เหรอคะ
เก็บคนละ30 บาทไปบางไปที่คน
โอ้
ถามว่าได้ก่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูไปถามเพื่อนก่อนว่าเพื่อนจะไปบอก ถามไว้บ่ได้ค่ะ แรง ค่ะไปประตูจ้างเผือกแต่ไหนกันก่อน30อ๋อ เดี๋ยวรอคันต่อไปดีกว่า ค่ะ
ได้ก็เก็บมา30 30อ่ะ
อ๋อ
นี่เอาชาวว่า ไปเนี่ย
เออ ตะกี้ลุงเปิ้ลฮื้อ30แล้วก็เหมือนเขาเหมือนแบบเขาแค่มาถามเฉยๆไงแต่เปิ้ลก็แบบเหมือนลดราคาลงฮื้อเหลือ20 บาท
นี่นะครับ ราคา คนอู้กำเมืองเมื่อกี้อู้กำเมืองเลยใช่ไหม
อู้กับเมืองเลย
สรุปก็คือ คนเชียงใหม่แท้ๆเนี่ยอู้กำเมืองได้ราคาเท่าไหร่ครับ
20 บาท
20 บาทนะ
20 บาท
ประมาณ20-30 บาท เดี๋ยวรอบนี้จะลอง คนกรุงเทพบ้าง คนกรุงเทพแต่หน้าตาคล้ายๆคนใต้หน่อย เดี๋ยวจะไปลองดูว่าจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับ
รอดู
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเขาไม่เห็นกล้องเหรอ เป็นกล้องอันเล็กมาก ดีครับผมเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะ เพื่อที่จะลองถามราคารถคันอื่นที่ไม่ซ้ำกันนะ ไปประตูช้างเผือกเท่าไหร่ครับ
ช้างเผือก30 บาทเท่ากัน
30 บาทนะครับ อ๋อ
ได้ไหม
เดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงครับ จะไปดีไหมเนี่ย ปกติไปประตูช้างเผือกเท่าไหร่ครับ ประตูช้างเผือกไปเท่าไหร่ครับ ผมไม่รู้อะครับ <laughs> 30เหรอครับ อ๋อ20ไม่ได้เหรอ20ได้นะครับ ไปเลยใช่ไหม ขึ้นเลยใช่ไหมครับ ก็30 บาทต่อราคาได้เหลือ20 บาทเหมือนกันเลย ไม่ต่างกันนะ หรือว่าระยะทางมันใกล้ หรือว่าผมหน้าเหมือนคนเหนือวะ ไม่หรอวะ ทำไมได้ราคาเท่าน้องอังเลย ถึงแล้วประตูช้างเผือกแป๊บเดียวถึงนะครับ20 บาท สวยนะ คือเหมือนเป็นประตูเก่า ประตูเมืองเก่านะ ผมว่าเมืองเชียงใหม่มีประวัติศาสตร์ที่ดี แล้วก็แบบ มีการวางรากฐานมาดีตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วอะ สรุปว่า ของพี่ดำนะครับเมื่อกี้ ราคาเท่ากันเลยนะ ขอเขา20 บาทได้ไหมครับ เขาก็ได้
เฮ้ย
แล้วก็มาส่งถึงเมื่อกี้จริง
เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
ใช่
หรือว่าจะไม่ได้ต่างกันมากระหว่างคนเชียงใหม่กับคน ต่างถิ่น รอบนี้เราลองอีกรอบไหม
ได้
เราลองเรียกไปที่ที่ไกลขึ้น
ได้ค่ะ
ไปไหนดีที่แบบไกลขึ้นละ คนน่าจะไปกันเยอะ
กาดหน้ามอพี่ดำรู้จักไหม
กาด
กาดหน้ามอชอ
กาดที่เป็นแบบกาด
เป็นแบบ
บอดี้การ์ดอะนะ
กาดก็คือตลาดแบบตลาดหน้ามอชอใช่
อ๋อ หน้ามชมชก็คือมหาลัยเชียงใหม่
ใช่
จากนี่ไปกาดหน้ามชก็คือ 4.3 กิโล เราไปดูเลยว่าราคาจะ เท่าไหร่
เฮ้ย คันนี้ได้ไหมเนาะ จับ
ครับ
ถ้าจะไปกาดหน้ามอนี่จะไหนกันค่ะ
คนเดียวไอ้อัน
แม่นจ้ะ ก็หูมาได้
ใครพูดได้ผมไปอ่ะ
เราลองถามก่อนก็ได้ค่ะเราลองถามก่อนก็ได้
โอ้ย หน้ามอหน้ามอไปไปตะไหน ไปอ๋อคนเดียว เออ เดียวร้อย
ร้อยร้อย
เออร้อย เอง
นี่
เออ
<laughs> ไอ้อย่างก็ค่ะ
เดี๋ยวตะไหนอ่ะ
ไปหยัง
เออ
ถามมาได้
ลุงลุงไปเพราะว่ารอครับนักเรียน
แม่จ้ะ อ๋อนักเรียนที่เนี่ยกะ
ครับ
100ก่อนนะโอ้แพงแต่ว่าอีก ไปกัดหน้ามอก่อน100
100
แม่น ตอนตรงเนี้ยที่เขาจอดเรียงๆกันตรงนู้นอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าแบบ100หมดเลย
5 กิโล100 บาทอันนี้ราคาคนเชียงใหม่แท้ๆอู้คำเมือง
แม่น
เออแต่ก็รู้สึกว่า100เข้าเรื่องอยู่นะ
มันแพงนะถ้าเรียกในแอปเขาก็ถูกกว่า
ใช่
ใช่ไหม
แต่เดี๋ยวดูราคาของคนกรุงเทพบ้างดีกว่า อย่างถ้าไป กาดหน้ามอนี่เท่าไหร่
150
150เหรอครับ อันนี้คือเหมาแล้วครับ
ไปเลยนอนเลยไม่มีรถ
ไม่มีคนใช่ไหม
วิ่งไปนี่เลยครับมันมีคนโบกครับครับผมรับได้นะเดี๋ยวผมรถจะให้ครับต้องกันนันกันอย่างนี้
อ๋อแต่ถ้าไม่เหมานี่ถ้าแบบไปขึ้นกับเขานี่ราคามันจะเท่าไหร่ครับ
มันก็จะเรียกประมาณ40-50แต่มันจะวนรถวนนะ
มันจะวน
แต่ไม่รู้ว่ามันไปไหนก็มันแล้วแต่มันจะไปอ่ะอันนี้ผมถ่ายตรงออมพี่แล้วอ่ะ
อ๋อ
มียากก็หลังมอหน้ามอแล้ว มา120ไปต้องรับขาย
120แล้วครับ
เออมา
นั่งข้างหน้าเหรอครับ
ได้
อ๋อจะกลับบ้านแล้วครับ
มันบ่ได้คนน้องบ่ได้
ครับ
ออกรถเดี๋ยวนี้มันพูดตรงๆนะรถแก๊สมันเยอะ
อ๋อ
หน่วยงานราชการอะไรเราเขาก็ไม่สนับสนุนเรา <laughs> เรื่องของเรื่องไม่มีอะไรหรอกน้อง อย่างพวกนักศึกษาอย่างพวกน้องๆเขามาสำรวจเขา พวกลุงก็ให้ความคิดเห็นไปว่ามันไม่ได้มันคือ ราคาอย่างติด30 บาทเนี้ย อันนี้คือบางคนก็งงไงคือไปเลยถ้ามีคนเดียวก็เขาก็จะขอราคาไง เหมือนอย่างลุงขอน้องอ่ะ
ครับ อ่า
เนี่ย วันยังขอ150ถ้าเจอกลางทางลุงลดให้แน่แต่120เนี่ยผมไม่รับขายละ
อ๋ออันนี้คือ
ผมก็ขี้เกียจจอดอะเบรกจะจอดมันก็ มันไม่คุ้มนะพูดถึงนะ
อ๋อนี่คือผม 120ไปลงคือยิงตรงนะไม่รับใครละ
รถ ยิงตรงแล้วไม่รับไป ถ้าขึ้นระยะสั้นมันจะ30 30แต่นั่นแหละน้อง
ใช่ครับ ผมต่อเหลือ 20อ่ะผมต่อเหลือ20
ถ้าพูดถึง อ๋อถ้ามันไปไม่ระยะไกลเหมือนถ้าแพมาช้างเผือกได้ลุงก็เอา20 บาท อีกอย่างหนึ่งเราก็วิ่งทางผ่านแล้วเราก็มาจุดจบของเราด้วยอ่ะ
ครับ
ไม่เอาได้ไงบางทีน้องไปไหนช้างเผือกขึ้นเลยลุงขอ20 บาทโอเคขึ้นไม่มีปัญหา
อ๋อ
มันก็คุยกันได้ เราต้องเป็นคนต้องคุยหน่อยนะ
ครับ
บางทีรถแดงระยะใกล้บางทีขึ้นจากหน้ามอเนี่ยมาลงแค่ที่พัก เชียงใหม่ภูคำเนี่ยจะล่อเขา30โอ้ย20 บาทก็เอาแล้ว
อย่างผมนี่หาสาวเชียงใหม่
ได้ไหมครับลุง
เฮ้ย อยู่ที่ อย่างที่เขาว่านะวัยรุ่นนะ <laughs> อยู่ที่อารมณ์และทรงผม
ใช่เหรอ นี่ครับลุง 120 บาทัครับผม
คร บครับผม เห็นไหมมันไม่มีคนเลยนะ
ได้ครับผม
น้องไปไหน ได้เลย ประตูท่าแพหรือว่าประตูเชียงใหม่
ประตูเชียงใหม่ค่ะ
ประตูเชียงใหม่ ครับผมขอ50 บาทเนาะ ครับ
โอเคครับผม
ได้
ครับ
ขอบคุณครับได้ไปเชียงใหม่ถึงจะกลับนะ
โอเคครับผม
ราคาก็ไม่ใช่ขี้เหร่นี่
ได้ครับผม
ได้ครับ
โอเคครับตอนนี้ผมมาเจอน้องอังละที่มชนะของน้องอังเท่าไหร่นะ
หนึ่ง 100
100ใช่ไหมเหมาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ของพี่เนี่ยราคาที่โดนเสนอมาก็คือ150
ค่ะจริง
150แล้วพี่ก็ยืนแบบทำทรงแบบต่อราคาอะไรเงี้ยจน ลุงเขาลดให้เหลือ120แบบเหมา ทั้งที่คันเดียวกันเลยปะ ตรงที่ลุงที่เขาจอดอยู่ในซุ้มอ่ะ
แม่น
อ่า
แพงแต่ว่า
แสดงว่าไง
แล้วคนเหนือคนถ้าคนเหนือก็ต้องถูกกว่า
เป็นไปได้เพราะน้องอังดูแบบ ดูเป็นนักศึกษาด้วยแล้วก็ดูแบบหน้าเด็กไง หน้าเด็กดูนักศึกษาแล้วก็พูดภาษาเหนือด้วยนี่ถ้าต่ออีกอาจจะได้ ถูกกว่านี้อีก
80 90
แต่พี่ก็ชอบนะอังพอพี่นั่งเมื่อกี้พี่นั่งข้างหน้ากับคุณลุง คนขับรถแดงก็แบบได้ feel ของการแบบ local อ่ะได้คุยกับลุงที่แบบอยู่กับเชียงใหม่มานานอะไรเงี้ยก็คุยเล่นกันสนุกดีนะลุงยังอวยพรพี่อีกนะว่า
จริงอะ
ไม่ได้แฟนคนเชียงใหม่ห้ามกลับกรุงเทพนะ
นี่
มีนักศึกษามาโบกต่อจากกับพี่พอดี ซึ่งกลับไปที่ประตูเชียงใหม่ ลุงเขาคิดเท่าไหร่รู้ไหม50 บาท ไง
มันใกล้กว่าที่ ขนส่งช้างเผือก
อ๋อมันใกล้กว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นไปได้ซึ่งตอนอยู่บนรถเนี่ยก็ลุงเขาก็บ่นให้ฟังเยอะเลยนะเรื่องแบบรถแก๊ปรถอะไรตอนนี้มาแย่งลูกค้าทำไม่ถูกต้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เออ <laughs>
ก็ทุกคนลองฟังกันดูนะครับท้ายคลิปเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ดูใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรที่เชียงใหม่ก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ น้องอ่างน่ารักไหมทุกคนคอมเมนต์มาหน่อย
เอ้ย
อ๋อ
เขาให้เข้ามาร่วม มันก็ไม่เอาน้องลองคิดดูดิ
ให้เข้ามาร่วม
เพราะมันจะหนึ่งมันจะต้องเปลี่ยนใบขับขี่เป็นรับจ้างสาธารณะ สองรถจะต้องมาเป็นป้ายเหลือง
อ๋อ
มันก็เสียเงินไงถ้าแก๊ปไม่เยอะนะเราวิ่งสบายสบายอยู่น้อง เขาเข้ามาอยู่แล้วเขาไม่ร่วมเราอ่ะ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงเหมือนจังหวัดนนท์อ่ะยิงกัน
อืม
ทีละเป็น30
ครับ
มันคือเรื่องของเรื่องก็อย่างนี้แหละ มันไม่ใช่อ่ะ คุณต้องมาเป็นของจริงดิ
อืม
มาหลอกลวงประชาชนอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็เก็บถูกด้วยอ่ะ บางทีไปสนามบินเนี่ย55 บาทอะไร5 บาทอ่ะ50ก็ไม่50ถ้าอย่างพวกลุงมี3 คนมันก็เก็บได้คน50ก็ไปเที่ยว150แล้วสนามบินเนาะ
อืม
ไอ้พวกรถแดงก็มีนะที่เป็นแก๊ปนะ
ครับ
มันหากินอย่างพวกลุงไม่ได้แล้วมันต้องไปลงแก๊ปอ่ะ
อ๋อรถแดงมีขับแก๊ปก็มีเหรอครับ
นี่แต่มันดูดีและเต็มสูตรไง คือหนึ่งเป็นป้ายเหลืองสองเป็นสองแถวรับจ้างอยู่แล้วอ่ะ คือเราไม่ผิดระบบอ่ะแต่
อ๋อ แล้วคือนั่งได้
มันเสียอย่างเดียวเสียอย่างเดียวคือเก็บต้องเก็บถูกเก็บเท่าราคาแก๊ป
ครับ
เราเก็บราคานี้แล้วมันไปเก็บอีกราคา แล้วใครจะไปมากับเราอ่ะ
อ๋อ
เหมือนน้องได้ยิน ไปไหน กาดหลวง100เฮ้ยรถแก๊ปไปแค่50 บาทเองลุงเนี่ย
อืม
ไปได้ก็ไปเถอะลุงก็ไม่ไปละ เนี่ยเรื่องของเรื่องก็คือจะไม่ได้เงินกับเพราะเหตุนี้แหละ
แล้วลุงคิดว่าจะอยู่ได้อีกนานไหมครับรถแดงเนี่ย
โอ้ยก็อยู่ไปตามของลุงเขายังลุงเขานี่ได้เปรียบคือรถมีคิวไงหน้าหนาวก็โอ้ยงานเต็มเทียบ
ในเชียงใหม่ อ๋อหน้าหนาวคนชอบนั่ง
เออ มันก็แล้วแต่สไตล์นิยมของคนไทยเราอ่ะน้อง
ต่างชาติอะ